ค่ะ หลังจากที่เรามาร์กและเราทิ้งไว้ อ่า สักประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เห็นปะ สังเกตได้ว่ามันจะตึง คือเราก็ต้อง เราก็ต้องจับดูนะคะว่า คือมันตึงแล้ว คือมันไม่ติดมือเราเนี่ย เราสามารถลอกออกได้ ถ้าเรา ถ้ามันไม่ตึงเนี่ย มันก็จะสามารถลอกออกมาไม่ได้นะคะ คือต้องปล่อยจนแห้งอะค่ะ ไหนๆทำแล้วก็คือปล่อยเลย สามสิบ นาทีก็ได้ค่ะ รอมันแห้งก่อนนะคะ และถามว่าจะต้อง จะต้องใช้ครีม ในปริมาณเท่าไหร่ นะคะ อันนี้ตาจะบอกเลยว่า เราทาปริมาณที่เราคิดว่าเวลามันแห้งแล้วเราสามารถลอกได้ บางคนใช้น้อยเกินไปนะคะ มัน มันก็จะบางอะค่ะ มันก็จะทำให้ลอกออกไม่ได้เวลาเราลอก มันก็จะทำให้เราลอกยาก เนี่ยใช้ปริมาณที่พอดีพอดี หนึ่งหลอดเนี่ยจะใช้ได้ประมาณสองเดือนนะคะ ต่อหนึ่งท่าน เพราะว่าเรามาแค่อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เราจะไม่ให้ใช้เกินนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราบางเนาะ อ่า พอแห้งแล้ว ให้ย้อน ให้ ให้เรา ลอกย้อนขึ้นมานะคะ อืม คือถ้ามันแห้งเนี่ย มัน มันจะลอกง่ายมาก อ่ะ ข้างนี้ก่อน นะคะ มันจะลอกขึ้นมาอย่างนี้เลย อืม อืม นะคะ อืม อ่ะ มันจะลอกออกมาได้หมดเลย ถ้าเราใช้ในปริมาณที่มัน ที่มันพอดีนะคะ คือไม่น้อยเกิน บางคนงก กลัวหมดเร็วใช้น้อย มันก็จะไม่ได้ผลเนาะ ไหนๆเราทำทั้งทีแล้วอะค่ะ ก็ใช้ในปริมาณที่มันพอดีที่เราคิดว่า อ่า มันจะลอกออกมาได้ง่าย นะคะ เห็นไหม ถ้าเราใช้ในปริมาณที่มันพอดี เราก็จะลอกออกมาได้ง่ายอะค่ะ อืม นี่เลย อืม เนี่ย อืม เราก็มาดูผิวหน้าเราสะอาดมาก ดำปีเลยนะคะ ก็จะดู เนี่ย มันก็จะมี อ่า เห็นไหมคะ มันจะเป็น เหมือนกับเป็นสิ่งสกปรกที่มันอุดตันอยู่ใน อ่า รูขุมขนของเราเนี่ย มันก็จะลอกออกมา ให้เราทำแบบเนี้ย อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ เพื่อที่ถามว่าทำไมเราต้องมาร์กหน้า การมาร์กหน้านี่คือเป็นการที่เอาเซลล์ผิวที่ตายแล้ว หรือว่าสิ่งสกปรกที่มันอุดตันรูขุมขนเราเนี่ย บางทีเราล้างหน้าเนี่ย มันไม่ได้ มันไม่ได้สะอาดลึกซึ้งไปถึงรูขุมขนไงคะ มันอุดตันอยู่เนาะ เรามาร์กเนี่ยเพื่อดึงมันออกมาค่ะ ลอกมันออกมาเพื่อให้รูขุมขนเราสะอาด ถามว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้ เพื่อเวลาที่เราใช้ตัวบำรุงตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ เป็นครีมบำรุง เป็น day เป็น night เป็น อะไรก็แล้วแต่ เป็นเซรั่มอย่างเงี้ย มันก็จะซึมลงสู่ใต้ผิวเราได้ดีอะค่ะ เพราะว่ารูขุมขนเรามันเปิดแล้วก็สะอาด อืม